อั้ม พัชราภาโพสต์อาลัยอ๋อมอรรคพันธ์เลือกเพลงประกอบละครเรื่องโปรด ซุปตาสาวอั้ม พัชราภาได้โพสต์รูปภาพและข้อความอาลัยถึงพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับอ๋อมอรรคพันธ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้ไปส่งอ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายในพิธีฌาปนกิจเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน ความสัมพันธ์อันอบอุ่นของสองดารา อั้มได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมกับอ๋อมพร้อมกับข้อความสุดซึ้งใจ ทุกครั้งที่เจอกันน้องจะพูดกับอั้มว่าเมื่อไหร่อ๋อมจะได้เล่นละครกับพี่อีก วันนี้พี่มาส่งอ๋อมนะครับหลับให้สบายนะคะด้วยความอาลัยรักพี่ใช้เพลงประกอบละครเรื่องที่อ๋อมชอบด้วยนะคะ ความสัมพันธ์อันแนบแน่นของทั้งคู่สะท้อนผ่านข้อความนี้อั้มได้เลือกเพลงประกอบละครเรื่อง พระจันทร์ลายพยัคฆ์ที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วเพลง เมื่อไม่มีเธอ ในวันที่ฟ้าสีเทา ขับร้องโดยบีมจารุวรรณเป็นเพลงที่อ๋อมชื่นชอบ มุมมองของชาวเน็ต บางคนตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกเพลงนี้เป็นการแสดงออกถึงความอาลัยและความรู้สึกของอั้มที่มีต่ออ๋อมบางคนเชื่อว่านี่เป็นการส่งท้ายจากพี่สาวคนสนิทไปยังน้องชายที่รัก ความทรงจำอันล้ำค่า การจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์ได้สร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนๆและเพื่อนร่วมวงการบันเทิงอย่างมาก การโพสต์ของอั้ม พัชราภาได้สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่ทั้งคู่มีต่อกันการเลือกเพลงประกอบละครเรื่องโปรดของอ๋อมนั้นแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความอาลัยอย่างสุดซึ้ง สรุป การจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงข้อความและภาพถ่าย ที่อั้ม พัชราภาโพสต์นั้นได้แสดงให้เห็นถึงความรักและความอาลัยของเธอที่มีต่ออ๋อมแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความอาลัยและร่วมรำลึกถึงพระเอกในดวงใจ